ข่าวพระขั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 13 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ อะไรยังไงแมนยูสนใจอยู่นะ เมื่อเชวาริเย่ยอมรับว่าสนใจในการเฝ้าเสาให้กับทางทีมในเวทีพรีเมียร์ลีกโดยลูกาสเชวาริเย่ผู้รักษาประตูของบริลยอมรับบอกว่าการได้ลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นคือความฝันของเขาท่ามกลางกระแสข่าวได้รับความสนใจจากทางด้านของฝั่งแมนยูโดยกันนี้อังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนยูเองนั้นตกอยู่ภายใต้ความกดดัน หลังที่เจ้าตัวเนี่ยก่อความผิดพลาดหลายครั้งนับตั้งแต่ที่ย้ายมาเฝ้าเสาให้กับทางทีมปีศาจแดงในครั้งนี้ โดยคาดกันว่าบริเวณอัลโบริมกุนซือของฝั่งแมนยูเองนั้นหมดความอดทนกับผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนรายนี้ และก็เรียกร้องให้สโมสรเซ็นสัญญาในการคว้าตัวผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเสริมทัพช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีการรายงานข่าวของฟุตแมคคาโต้นะฮะสื่อของฝรั่งเศสระบุว่าแมนยูเองนั้นสนใจจะคว้าตัวบรูก้าเชวาริเย่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของบริลมาร่วมทัพโดยลูก้าเชวาริเย่ผู้รักษาประตูในวัย 23 ปีของทางด้านบริลเนี่ยโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ซึ่งก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นนายดับประตูดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์มากสุดคนหนึ่งในยุโรปในขณะนี้ โดยทางด้านของแมนยูเองอาจจะพยายามเซ็นสัญญากับบรูก้าเชวาริเย่ช่วงซัมเมอร์นี้และล่าสุดนั้นผู้รักษาประตูรายนี้ก็ได้เป็นเปิดเผยถึงความปรารถนาที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยเขาเองก็ได้กล่าวว่าพรีเมียร์ลีกอย่างนี้นั่นหรอมันเป็นลีกที่จะทำให้ความฝันของทีมเป็นจริงมันเป็นอะไรที่น่าดึงดูดใจในครั้งนี้เป็นอย่างมากผมมีสัญญา 2 ปีและคุณเองก็รู้จักประธานสโมสรโอวิเรเย่เบรตองส์ประธานสโมสรเบรลผมเองก็ไม่ได้รับข้อเสนอเฉพาะเจาะจงจากประเทศนี้ในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักแต่มันทำให้คุณนั้นสามารถคิดได้ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสื่อเผยชื่อนักเตะที่บาร์เซโลนาพร้อมจะขาย โดยการนี้นักของทางฝั่งบาร์เซโลนาเองอาจตัดสินใจขายฟรังกี้เดยองในช่วงซัมเมอร์นี้ในกรณีที่มิดฟิลด์ชาวดัชไม่ขยายสัญญากับสโมสรทดแทนฉบับเดิมที่สิ้นสุดในปี 2026 ในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้ DRO Sport รายงานข่าวนะว่าแอเดอร์สัน เดโก้ผู้ในการกีฬาของบาร์เซโลนากำลังหาทางที่จะลดข้อจำกัดทางด้านของการเงินที่สโมสรกำลังประสบอยู่ในปัจจุบันและอาจจะพิจารณาขายนักเตะบางส่วนหากว่ามีข้อเสนอที่เหมาะสมเพื่อจะเปิดพื้นที่ว่างในเพดานเงินเดือนสำหรับการที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าชื่อนักเตะที่อยู่ในข่ายมีโอกาสจะย้ายสังกัดในช่วงจบฤดูกาลนี้หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมมาถึงสโมสรอาทิเช่นอินยากี้เปนยาโรนันอาบราโฮ เปาส์บิสเตอร์อันซูฟาตีปาโบจอเร่เอ็กซ์เตอร์ฟอสเฟมินโรเปสปาโบปาเอสกาบิรา กาบีรวมไปถึงแฟรงกี้เดยองในกรณีที่มิดฟิลด์ชาวดัชไม่เซ็นสัญญาใหม่กับสโมสรในขณะนี้ ซึ่งแผนของบาร์เซโลนาเองนั้นก็ไม่ใช่การส่งรายชื่อนี้เข้าสู่ตลาดนักเตะแต่พวกเขาเองนั้นนะฮะ พร้อมเปิดการเจรจากับทีมที่สนใจนักเตะและก็จะยอมรับเฉพาะข้อเสนอที่เหมาะสมกับทีมเท่านั้นโดยเฉพาะผู้เล่นที่ไม่ใช่ขุมกำลังหลักของ ทางด้านของเทรนเนอร์ฮันซี่ฟลิกในขณะนี้ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะแมนยูเล็งใครไว้หรือเปล่าไหมโดยเฉพาะเฟรงกี้เดยองกาบีก็น่าสนอันซูฟาตีก็น่าสนเพราะฉะนั้นแล้วเตรียมเงินไว้ดีๆนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอารัตยังไงประธานริเวอร์เพจบอกผีรักจริงต้องมารอมาสเตดูอาโนในครั้งนี้นะ โดยกันนี้อังเก้ปาโบปริโตประธานสโมสรริเวอร์เพจออกปากแจ้งไปยังแมนยูรวมถึงค่ายยักษ์ใหญ่ยุโรปอื่นๆหากว่าอยากได้ฟรังโกมาสตันจูเอโนดาวรุ่งอนาคตไกลของพวกเขาจริงไม่ควรจะชิงสุกก่อนหามนะโดยแข้งวัย 17 ปีรายนี้ผลงานในการพัฒนาต่อเนื่องจึงถูกขนานนามว่าเป็นริโอเนลเมสซี่คนใหม่โดยเวลานี้มีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านยูโรอย่างไรก็ตามประธานสโมสรของยักษ์อาร์เจนไตก็ได้แนะนำบอกว่าปีศาจแดงเองต้องรอให้เด็กนั้นบกสุ่มกันนี้หน่อยนะมันสำคัญที่ต้องค่อยๆปลุกมาสเตโนอย่าลืมนะว่าเขาเพิ่งจะอายุ 17 ปีเท่านั้นการเปิดปากผ่าน ESPN อาร์เจนตินาเด็กมันก็ไม่ได้รีบนะสโมสรริเวอร์เพจเองเราก็ไม่ได้ร้อนเงินเช่นกันสิ่งที่ดีที่สุดก็คือรอให้ทุกอย่างครบวัฏจักรของมันจากการเติบโตอย่าไปเร่งใดๆทั้งสิ้นคุณต้องทำอย่างใสสะอาดเป็นอย่างมากอย่าเพิ่งกดดันเขาเกินไปกว่าที่จะรับได้ตามกฎหมายแรงงานของอังกฤษนั้นอนุญาตผู้เล่น 18 ปีขึ้นไปเข้าไปเป็นเด็กฝึกหัดสโมสรแบบไม่ต้องมีผู้ปกครองติดตามซึ่งเคสนี้เต็มเกมนะฮะเต็มเกณฑ์สิงหาคม 2025 ในขณะนี้ถ้าแมนยูอยากได้ต้องรออดเปรี้ยวไว้กินหวานนะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงยกเครื่องหน่อยก็แล้วกันกิ๊กส์แนะแมนยูดึง10แข้งใหม่ล็อกชื่อ2คนในครั้งนี้ตลาดซัมเมอร์นี้ต้องมานะเมื่องานนี้ด้านของทางฝั่งนะฮะไบรอันกริกแนะแมนยูเองนั้นควรดึงแข้งหน้าใหม่ 9-10 รายหากอยากจะกลับมาอยู่ในระดับแถวหน้าอีกครั้งล็อกเป้าเลียมดีแลฟ1และก็มาเทอุสกุนย่า2ต้องมาซัมเมอร์นี้เลยนะโดยกันนี้ทางด้านของฝั่งไบรอันกิ๊กตำนานปีกพ่อมดของฝั่งแมนยูของทัพปีศาจแดงเองจำเป็นจะต้องนะฮะดึงนักเตะหน้าใหม่มาเสริมทัพ 9 หรือว่า 10 รายหลังทำผลงานย่ำแย่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้โดยที่เรียกว่ารั้งอันดับที่ 16 ของตารางคะแนนมีทั้งหมด 39 แต้มจากทั้งหมด 36 นัดในครั้งนี้โดยอดีตดาวเตะนะผมของทางฝั่งกุนซือทีมชาติเวลเองนั้นก็แสดงความคิดเห็นผ่านรายการ เวฟบี้แอนด์โอนิลโชบอกว่าเราต้องการนักเตะหน้าใหม่ 9 หรือว่า 10 คน แต่เราเองจะไม่ดึงพวกเขาทั้งหมดในช่วงปิดตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่แหละครับคือปัญหาโรเบน อาโมริมมีเวลามากพอไหมที่จะดึงนักเตะในแบบของเขาเข้ามา ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสัก 2-3 ช่วงตลาดซื้อขายในครั้งนี้หรือไม่ เราเองต้องการกองหน้า มันเป็นเรื่องที่ตลกนะที่แมนยูมีกองหน้าที่มีชื่อเสียง เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เราเคยมี 3 หรือ 4 คนในอดีตไรอันกริกได้กล่าว พร้อมกันนี้กิ๊กเองก็ยังหวังให้แมนยูดึงทั้งเลียมดีแลฟหัวหอกอีสวิชทาวและก็มาติอุสกุนยากองหน้าของทางด้านวูฟแฮมตันวันเดอร์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมั่นใจว่าจะยกระดับทีมในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะ โดยพวกเขาเองทั้งคู่เนี่ยจะยกระดับทีมได้อย่างแน่นอน ทั้งคู่นั้นมีประสบการณ์ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าเป็นข้อดีอย่างมากเลยนะ ฟอร์มการเล่นของทีมในลีกยังคงไม่ดีพอ พวกเขาเองก็พิสูจน์แล้วว่าสามารถทำประตูในครั้งนี้ได้ เมื่อคุณอยู่ในห้องแต่งตัวในช่วง pre-season และมีนักเตะที่ดีเข้ามา มันไม่เพียงจะทำให้แฟนบอลนั้นรู้สึกดีขึ้น แต่ว่ายังทำให้นักเตะนั้นรู้สึกดีขึ้นด้วย เช่นเดียวกัน ดังนั้นหากคุณเห็นนักเตะเหล่านี้ดีแลฟและก็คุณย่าเองเข้ามา คุณจะรู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าการยกระดับและพวกเขาเองนั้นเป็นนักเตะที่ดีไรอันกิ๊กได้กล่าวทิ้งท้ายในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับ ว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูตั้งเป้าเพียงแค่จบนะฮะในการติดกลุ่มอันดับท็อป 6 ของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า โดยสื่ออังกฤษเปิดเผยบอกว่าแมนยูวางเป้าหมายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้า คือการติดท็อป 6 หลังจากที่ฤดูกาลที่ผลงานที่ย่ำแย่ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งแมนยูนั้นภายใต้การกุมทัพของบริเบนอาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสก็โชว์ฟอร์มได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย โดยเฉพาะในลีกด้วยการอยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนน โดยการมีทั้งสิ้น 39 แต้มจากทั้งหมด 36 นัด และก็แพ้ในลีกไปแล้วมากถึง 17 นัด ซึ่งการรายงานข่าวจากซามูเอล รักเฮิร์ชนะฮะ นักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุเลยนะว่าบรรดาผู้ที่มีอำนาจในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเองนั้น เชื่อว่าการจบในท็อป 6 ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ยอมรับได้ในฤดูกาล 2025 ในครั้งนี้ โดยแมนยูเองก็ที่ไม่สามารถจะคว้าชัยในลีกมาได้ 7 เกมติดต่อกัน เวลานี้กำลังมุ่งหน้าสู่ตำแหน่งที่แย่ที่สุดในลีกรอบกว่า 50 ปี ซึ่งก็เป็นเป้าหมายดังกล่าวที่ไม่ใช่สิ่งที่สโมสรได้ตั้งเอาไว้ โดยตามโปรแกรมทีมลีกเหลืออีกเพียงแค่ 2 เกม และก็ทีมที่อยู่เหนือโซนอันดับตกชั้นแค่ 2 อันดับเท่านั้น ขณะที่ทีมตกชั้นไปแล้วก็เป็นทีมที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาทั้งหมดในครั้งนี้ด้วยซ้ำไป โดยก่อนหน้านี้ถ้านับในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2021 แมนยูเองนั้นทำแต้มได้น้อยที่สุดก็คือ 58 แต้ม และก็จบในอันดับที่ 6 ของตารางคะแนน ซึ่งในฤดูกาลนี้นั้นมีผู้จัดการทีมคือโอเล่กุนนาร์ โซลชา ไมเคิล คาริก และก็ราฟ รังนิก อย่างไรก็ตามนะครับปีศาจแดงยังคงมีลุ้นแชมป์1รายการในช่วงซีซั่นนี้ ก็คือยูโรปาลีกหลังเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศดวลกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์และหากจะคว้าแชมป์ได้โควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแบบอัตโนมัติแล้วก็ ต้องทำให้จงได้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ